พี่น้องคะ ตีห้าได้นี่จ้าพี่น้อง ตีห้ายี่แปด พี่นี่กินน้ำชาแล้วเรียบร้อย แฟนพี่นี่ก็ล้างถ้วย ตีห้ายี่สิบแปดค่ะ มีฝรั่งผู้ใดลุกออกมาเนี่ยจ้าพี่น้อง เบิ่งสามีพี่นี่ได้ล้างถ้วย ล้างถ้วยน้ำชาเพิ่นนั่นล่ะ พี่นี่บ่ได้บอกเพิ่นเด้ เพิ่นนักเฮ็ด น้ำเย็นบ่ที่รัก C'est froid de l'eau
Ça va encore. Ça pourrait être pire.
<laughs> อยู่สวิตหนาวกว่านี้เด้อ ถ้าบ่มีน้ำร้อนนี่อยู่สวิตหนาวกว่านี้ค่ะ เพราะว่าพี่นี่ก็ล้างตลอดเนาะเวลากินข้าวกินน้ำ อันนี้ เราเป็นคนล้าง เราอยากล้าง พี่นี่บ่ได้ใช้เลาดอก พี่นี่กำลังเบิ่งอั่น YouTube อยู่บัดนี้เพิ่นเลยมาล้าง <laughs> ถ้าเราอยากช่วยเขาก็ต้องช่วยตามใจเขาค่ะ แต่ว่าเขาก็มีความเป็นลูกผู้ชายหลายอยู่ ล้างถ้วย ซักผ้า ล้างรถ ถูเรือน เฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะจ้าแฟนพี่นี่เนาะ องศา vingt et un vingt et un degrés ยี่สิบเอ็ดองศาค่ะ มื้อนี้ยี่สิบเอ็ดองศาค่ะ หนาวเติบอยู่
À Sierre, il fait moins dix maintenant.
ที่สวิตของที่เขาอยู่น่ะ ลบสิบ <laughs> ที่นี่ยี่สิบเอ็ดองศาโอเคแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านก็เว้าเสียงดังดังค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่ก็เลยใส่เสียงประกอบเนาะ บางทีก็มีเสียงเพลงเด้พี่น้อง อ่า ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเปิดเพลงเสียงดัง เราก็เอาเข้า YouTube เราบ่ได้ เราก็ต้องได้เอาเสียงประกอบ เสียดายวิดีโอที่เราเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ
นี่ แล้วแล้วเราก็เซ็ตโต๊ะเซ็ตหยังซั่นตั่ว อย่าดึกผ้าใส่หน้าเมียเด้อจ้า <laughs> มาถ่ายหยังแต่ดึกแท้นะ <laughs> ถ่ายอั่นวิดีโอหยังตีห้าเนาะค่ะพี่น้องตีห้าสามสิบ ผู้ใหญ่บ้านพากันเว้า
Et voilà.
เสร็จแล้วครับว่าซั่น พู้นน่ะเก็บไว้อย่างดี เก็บอั่นถ้วยน้ำชาถ้วยกาแฟ ไปแล้ว แล้วเราก็สิเข้าไปในบ้านค่ะ ยังมืดๆอยู่เด้จ้ะพี่น้องค่ะ เก็บโต๊ะเรียบร้อย เขาสิเข้าไปในห้องเพราะว่ามันหนาวเพิ่นก็สิไปนอนเบิ่งข่าวของเพิ่นพี่นี่ก็สิหาหดดอกไม้ดอกไหลต่อค่ะ ขี้มูกไหลบ่จ้าที่รัก
À plus.
เดี๋ยวเจอกันว่าซั่น
Bye.
บ๊ายบายว่าซั่นเข้าแล้วค่ะ เข้าในห้องเพิ่นแล้ว จะเปิดแฟนภารกิจของสามีค่ะ สกปรกมากรถน่ะ หน้าหนาวมันล่มเนาะค่ะเนาะล่มแล้วก็พัดฝุ่นเข้ามา แล้วก็ทำให้รถมีฝุ่นเยอะแยะเลย วันนี้ไม่ไม่ใช่โปรแกรมไม่ใช่เหรอที่รัก C'est pas le programme ล่ะ
Comment?
Programme c'est pas le programme là เวลา le scooter aujourd'hui.
Euh, ben, hier, quand on a été au marché, j'ai vu qu'il était un peu sale.
<laughs> หมู่บ้านพากันไปขี่รถไปอั่นตลาดนัดเพิ่นว่ามันสกปรกแรงเพิ่นเลยอั่นอยากล้างบัดนี้พี่นี่ขับรถไปอั่นประชุมแม่นบ่จ้ะตอนนี้สิไปประชุมเด้กลับมาแล้วเพิ่นว่าเอามาจอดไว้นี่เด้อว่าซั่นหม้องนี้ล่ะข้อยสิล้างรถว่าซั่นเลาว่า เพิ่นก็สิล้างรถเก๋งของพี่นี่ ชิวๆ aujourd'hui.
Mhm.
La belle vie aujourd'hui moi parce que j'ai déjà fait à manger.
Ouais, voilà, t'as plus qu'à
วันนี้สบายๆพี่นีไม่ต้องล้างรถแล้วก็กับข้าวก็ทำเสร็จสรรพแล้ว
pas chercher.
กลับมาแค่มาอุ่นแล้วก็กินได้เลย เพราะว่าเฮ็ดแล้วทุกอย่างแล้วจ้ะเพราะว่าพี่นี่ต้องไปประชุมประมาณสิบ่ชั่วโมงหนึ่งพู้นบ่จ้ะประชุมเนาะก็สิประมาณเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงพอดีมาฮอดกินข้าว Onze heures je tout hein je crois à dix heures et demie peut-être.
Ouais, alors, il n'y a pas de problème. Alors, moi, je suis pas. Je suis alors ultra pas stressé alors dans cette vie.
ข้อยบ่เคย อั่น อั่น อิหยังเกาะภาษาไทยว่าจั่งใดเกาะอันที่ว่าบ่เคย อั่น คิดยากจักเทื่อเกี่ยวกับเวลาข้อยสบายสบายข้อยเป็นคน อั่น พุทธว่าซั้นเลาว่า ล้างง่ายง่ายรถคันนี้ล้างง่ายง่ายค่ะ มันบ่มีสีเนาะ เดี๋ยวพี่นี่สิพาไปเบิ่งข้างนั่นนี่ก็นี่ ข้างนี้ <laughs> Je veux finir le film avec le, le la vaisselle.
Ouais.
ใจเย็นเย็นล้างเบิ่งเพิ่นลูบรถได้จ้ะพี่น้องบ่คือพี่นี่ได้จวดจาดจวดจาดแล้วเลยเด้เลานี่ท่าทางของเลานี่เชื่องมาก เชื่องช้าค่ะ ไม่ใช่เชื่องแบบนั้น เชื่องแบบงูที่มีพิษเห็นไหมจ๊ะ พี่นี่เฮ็ดล้มล้มสองเทื่อแล้วนี่คันนี่สามเทื่อละมันคันใหญ่เอาบ่อยู่เวลามันลงแล้วก็คือลง <laughs> ขาบ่ดีก็ย้อนรถคันนี้ล่ะจ้า อยากได้แฮงว่าไปลองขับอยู่ภูเก็ตมันนั่นมันขับม่วนแหมจ้ะขับขึ้นเขาไปนั่นแม่นี่สบายสบายก็เลยอยากได้แฮงก็เลยได้ซื้อ <laughs> ก็เลยหนักโพดก็เลยรถนั่นหมาแล่นตัดหน้ารถก็เลยรถล้มก็เลยขาบ่ดีเลยจ้า อยากได้หลายก็เลยได้จ้ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามันก็คันใหญ่เนาะแล้วบัดที่นี่พี่นี่ก็ขี่ได้อยู่ทางขี่มันขี่ได้อยู่แต่ว่าคันยามมันลงคันยามมันล้มเอาไม่อยู่เลย คือล้มอย่างเดียว ปล่อยให้มันล้มไปเลย <laughs> จ้ะพี่นี่ก็เลยขาบ่ดี นี่ล่ะ เขาเอิ้นว่ากรรมเวรจ้ะพี่น้องถ้าแม่บ้านมาสิไปกับแม่บ้านไปประชุม ประชุมประจำปีของหมู่บ้านค่ะ เพราะว่าไปให้เพิ่นเห็นซื่อดอกให้ผู้ใหญ่บ้านเห็นซื่อๆไปออกความเห็นหยังก็บ่มีหยังดอก ไปเพื่อว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามไปจั่งซั้นนะจ้า อยู่กับสังคมก็ต้องไปเนาะค่ะเนาะมันเป็นวิถีชีวิตของคนอยู่ในชุมชนค่ะ โอ้อีกเป็นชั่วโมงสิแล้วบ่บุนี่เพิ่นกำลังลูบล้อรถอยู่จ้าพี่น้องค่ะ จ้าพี่นี่ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละค่ำค่ะล้างรถเนาะลาเว ลาเวค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะที่รักจ๋าบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า
Bye bye.